สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับเกี่ยวกับการตั้งค่า นะครับในการเข้าเรียนในส่วนของ Google Meet นะครับปกติแล้วเวลานักเรียนจะเข้าเรียนเนี่ย คุณครูก็ต้องมีการหยุดกดยอมรับเพื่อที่จะเรียนเข้าห้องนะแต่ตอนนี้เราจะมา มาเพิ่มส่วนขยายตัวหนึ่งนะเพื่อให้คุณครูไม่ต้องนะมากดยอมรับทุกคนหรือทุกครั้งที่นักเรียนเข้านะจะรันให้เป็นอัตโนมัติเลยนะครับ เรามาดูกันนะส่วนแรกเลยนะครับ นักเรียนคุณครูเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์คือของ Google Chrome นะครับ หลังจากนั้นนะครับ สามเหลี่ยมนะครับ การกำหนดค่าตรงนี้นะครับ มาที่ตั้งค่า มาตั้งค่าเสร็จนะครับ ก็มาที่ส่วนขยาย นะครับ ส่วนขยายเสร็จมันจะขึ้นอะไรมันไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรนะ มาคลิกตรงสามเหลี่ยมนะแล้วมาตรงเปิด Chrome Web Store นะให้คุณครูนะพิมพ์คำว่า meet auto admit นะครับ คลิกไปเลย จะมีส่วนขยายเกิดขึ้นนะอยู่ด้านทางด้านนี้ประมาณ สาม ตัวนะแต่เราจะใช้ตัวที่เป็น meet auto admit ตัวกลางนะครับ คุณครูคลิกไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเพิ่มใน Chrome นะครับ เพิ่มใน Chrome เลยเพื่อเป็นการติดตั้ง อ่าเราคลิกเพิ่มส่วนขยายเข้าไป นะรอสักครู่มันจะขึ้นแบบนี้คือสำเร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเรามาคลิกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้เพื่อจะตรึง นะตรึงให้ข้อมูลมาขึ้นนะครับเทปแถบเมนูขึ้นมาให้เราเห็นได้ชัดนะครับพอเราตรึงเสร็จปิดออกไป หลังจากนั้นเรามาที่ ตัวโปรแกรม นะส่วนขยายของเราเรามาคลิกที่ Option หลังจาก Option ปุ๊บมันจะขึ้นข้อความขึ้นมาให้คุณครูเปลี่ยนตรง Admit ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็ Admit ไม่ต้องแก้แต่ถ้าเป็นภาษาไทยในการกดเราก็เปลี่ยนคำว่ายอมรับ หลังจากนั้นก็ปิดออกไปได้เลยนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับอีกหนึ่งอีกหนึ่งครั้ง มาคลิกเหมือนเดิมแล้วไปที่ Switch on เหมือนการเปิดการใช้งาน นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะลองนะครับในส่วนของ การเข้าเรียน อันนี้คือเป็นห้องที่เปิดเข้ามาแล้ว นะครับ อ่าอันนี้ขอเข้าร่วมเนี่ยเห็นไหมครับ คุณครูไม่ต้องไปกดอะไรเลย เมื่อนักเรียนเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเข้ามาอัตโนมัติ โดยที่คุณครูไม่ต้องไปเสียสมาธิ นะในการยอมรับนักเรียน นะครับ เสร็จแล้วนะครับในการเพิ่มส่วนขยายตัวนี้ นะถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วฝากติดตาม สิ่งดีๆจากช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ